ข้อที่ 1 จากรายงานสรุปผลการสำรวจภาวะการทำงานของประชากร เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2562 จัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมพบว่าจำนวนผู้มีงานทำจำแนกตามอุตสาหกรรม สามารถแสดงด้วยแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ ตามนี้นะคะ 1 รูปนี้นะคะ แทนจำนวนผู้มีงานทำประมาณ 1 ล้านคนนะคะ ข้อที่ 1 มีผู้ทำงานในสาขาที่พักแรมทั้งหมดประมาณกี่คน ข้อที่ 2 จงสรุปเกี่ยวกับผู้มีงานทำจำแนกตามอุตสาหกรรม ข้อที่ 3 จำนวนผู้ทำงานในสาขา การผลิตคิดเป็นประมาณร้อยละเท่าใดของจำนวนผู้มีงานทำทั้งหมด ข้อ 4 จำนวนผู้ทำงานในสาขาเกษตรกรรม คิดเป็นประมาณกี่เท่าของจำนวนผู้ทำงานในสาขาบริหารราชการ ข้อที่ 1 นะคะ มี ผู้ทำงาน ในสาขา ที่พักแรม ทั้งหมด ประมาณ ตรงนี้นะคะ 1 2 3 ก็จะเป็น 3 ล้านคนนะคะ ต่อไปข้อ 2 ผู้ ทำงาน ในสาขา เกษตรกรรม มี จำนวน ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่า มีจำนวน มาก ที่สุดนะคะ โดย มีจำนวน ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ล้านคนนะคะ รองลงมา คือ ก็จะเป็นสาขาอื่นๆนะคะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ผู้ ทำงาน ในสาขา อื่นๆ โดยมี จำนวน ประมาณ 9 ล้านคนนะคะ ผู้ ทำงาน ในสาขา การขายส่ง และ สาขา การผลิต มีจำนวน ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6.5 นะคะ 1 2 3 4 5 6 6.5 นะคะ จะเห็นว่าเท่ากันนะคะ 6.5 ล้านคน เท่ากัน ผู้ ที่ทำงาน ในสาขา ที่พักแรม มี จำนวน ประมาณ 3 ล้านคน และ ผู้ที่ ทำงาน ในสาขา บริหาร ราชการ มีจำนวน ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าน้อยที่สุด มี 1 1.5 นะคะ น้อย ที่สุด โดย มีจำนวน ประมาณ 1.5 ล้านคน ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ จำนวน ผู้ทำงาน ในสาขา การผลิต มีประมาณ ร้อยละ ก็จะเป็น 6.5 6.5 3 1.5 9 11 ก็จะรวมเป็นทั้งหมด 37.5 นะคะ 6.5 ส่วนด้วย 37.5 คูณด้วย 100 ประมาณ 17.33 ของจำนวน ผู้ มีงานทำ ทั้งหมด ต่อไปข้อ 4 นะคะ จำนวน ผู้ทำงาน ในสาขา เกษตรกรรม คิดเป็น ประมาณ ตรงนี้นะคะ 11 ส่วนด้วย 1.5 ประมาณ 7.33 เท่า ของ จำนวน ผู้ทำงาน ใน สาขา บริหารราชการ